โอมชานติ วันนี้วันที่หนึ่ง เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน อัญมณีอันไม่เสื่อมสลายเหล่านี้จะทำให้ลูกเป็นราชา และนี่ก็เป็นโรงเรียนอันไม่มีขีดจำกัด ลูกลูกจะต้องศึกษาเล่าเรียน แล้วก็เติมอาภรณ์ของลูกด้วยอัญมณีแห่งความรู้เหล่านี้แล้วก็สอนคนอื่นๆ คำถามของเมอรีในวันนี้ลูกคนไหนได้รับความรักจากทุกๆคน ความพยายามอะไรที่ลูกจะต้องทำขึ้นมาเพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูง คำตอบลูกๆผู้ที่เติมอาภรณ์ของพวกเขาและบริจาคให้กับคนอื่นๆมากมาย จะได้รับความรักจากทุกๆคน ลูกลูกจะต้องได้รับพรจากหลายๆคนเพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูง ไม่มีเรื่องของทรัพย์ในนี้ แต่ลูกก็จะต้องให้ประโยชน์กับคนอื่นๆมากมาย ด้วยทรัพย์แห่งความรู้ ลูกๆที่มีความสุขและเป็นลูกโยคีเท่านั้นสามารถยกย่องชื่อเสียงของพ่อได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดที่หนึ่งจงรักษาทะเบียนของลูกไว้อย่างเหมาะสมว่าลูกศึกษาอย่างไรและลูกมีคุณธรรมที่สูงส่งอย่างไร จงมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานมากๆมากๆให้ความคงความซาบซึ้งว่าลูกเป็นบรามินเป็นสิ่งสร้างซึ่งเกิดด้วยปากของบรามา จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับความรักและพรของทุกๆคน จงเติมอาภรณ์ของลูกด้วยอัญมณีแห่งความรู้เหล่านี้ แล้วบริจาคมันให้กับทุกๆคน จงเป็นเครื่องมือที่จะให้ประโยชน์กับหลายๆคน พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีโชคที่ยิ่งใหญ่ แล้วจงมาเป็นตัวแห่งการจดจำ โดยการมีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันอยู่กับพ่อในทุกๆการกระทำที่ลูกแสดง การกระทำที่แตกต่างกันที่ลูกแสดงตลอดทั้งวัน บางครั้งให้คิดถึงพระเจ้าเป็นเพื่อน บางครั้ง เป็นเพื่อนร่วมทางชีวิตของลูก และบางครั้งลูกก็เป็นลูกที่รักพิเศษ บางครั้งเมื่อลูกนั้นได้รับความท้อแท้ใจ ต่อมาเช่นผู้ทรงอำนาจให้เอาสำนึกรู้ของการเป็นนายผู้ทรงอำนาจออกมา แล้วหัวใจของลูกก็จะมีความสุข แล้วลูกนั้นก็จะมีประสบการณ์กับการเป็นเพื่อนกับพ่อโดยอัตโนมัติ ต่อมาลูกก็จะมีประสบการณ์ในชีวิตบรามินของลูกเป็นชีวิตที่ล้ำค่า แล้วตัวลูกเองนั้นเป็นผู้ที่มีโชคอันใหญ่ยิ่ง คติพจน์ในวันนี้ การมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมอยู่กับพ่อบรามาหมายถึงการไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสมบูรณ์พร้อมของลูก อัจฉะโอมชานติ